นี่คือขนาดพื้นที่นะครับ ที่สวยนะครับติดถนนเลยครับติดถนนดำเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมช่อง YouTube ที่ดินแบ่งขายธรณีสีหราชทุกๆท่านนะครับ วันนี้ทางทีมงานธรณีสีหราชนะครับ จะพาพ่อแม่พี่น้องมารับชมที่ดินแบ่งขายแปลงสวยนะครับ ที่ตลาดท่ายาง ถนน เส้นท่ายางลำทับนะครับช่วง 2.5 กิโลเมตรนะครับก่อนจะถึง หมู่บ้านจุฬาภรณ์1นะครับ เป็นที่ดินสวยนะครับแบ่งขายติดถนนดำสายลักสายทุ่งใหญ่ลำทับเลยนะครับ ออกมาจากทุ่งใหญ่จากไฟแดงทุ่งใหญ่มา 2.5 กิโลนะครับ นี่คือสภาพที่ดินนะครับที่ติดถนนนะครับ เป็นที่ที่ยังไม่ท่มที่นะครับ ตอนนี้ครับแต่ว่าจะขายราคาเป็นห้องนะครับ แบ่งขายเป็นห้องห้องละ500,000 บาทนะครับ ที่ต้มแล้วนะครับห้องละ500,000 บาทนี่คือเราต้มให้เรียบร้อยนะครับต้มให้เสมอถนนนะครับ ต้มให้เสมอถนนเส้นนี้เลยนะครับ นี่คือสภาพที่ดินณปัจจุบันนะครับก็ยังไม่ต้มที่นะครับ แล้วก็ไปทางนี้นะครับทาง ไปทางลำทับนะครับ เลยไปอีก500 เมตรข้างหน้านะครับ จะเป็นหมู่บ้านจุฬาภรณ์1นะครับ ที่ดินแบ่งขายขนาด 5x20 นะครับ ราคา 500,000 บาทนะครับ และอีกห้องหนึ่งก็คือ60 ตารางวานะครับขาย 700,000 บาทนะครับ นี่คือขนาดพื้นที่นะครับ ที่สวยนะครับติดถนนเลยครับติดถนนดำเลย สวยงามมาก ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่เบอร์โทร 083-529-7952 นะครับ 083-529-7952 083-529-7952 หรือว่าเฟซธรณีสีหราชนะครับ ที่ดินแบ่งขายติดถนนนะครับ ที่ท่ายางครับ สวยมากครับ ไกลๆนี้จะเป็นกลานเทไม้ฟืนแล้วก็ข้างหน้านี้ จะเป็นคริสตจักรนะครับ ครับนี่คือสภาพที่ดินนะครับ ที่ยังไม่ต้มนะครับ แต่ราคาที่เราบอกไปนี่ห้อง500,000นี่คือปลอมต้มให้เรียบร้อยนะครับ ปลอมต้มให้เรียบร้อยต้มเสมอถนนนะครับ ครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับที่เบอร์โทร 0835297952 0835297952 ครับผม ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ